สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ วิธีการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KM Social ก็ได้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับและเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอนะเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับประวัติการสั่งซื้อเติมเงินนะครับจนถึงติดต่อแอดมินเลยก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องนี้นะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับแต่ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นสแกน QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลย ช่องทางที่2ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็ตระกูลคริปโตนะครับผมจะบิตคอยน์ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์ได้นะครับผมเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้งานเว็บไซต์กันได้นะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับเป็นตารางอยู่ด้านล่างนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเพื่อนๆมากด ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับที่ยอดเงินกดจ่ายนะครับ QR code ขึ้นมา เพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับมาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วเลือกกันได้เลยนะครับหรือจะเลือกเป็นอันแรกตามผมก็ได้นะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์นะเพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับแต่จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่100นะครับสูงสุดอยู่ที่ 2,000 ล้านเลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์ที่2แล้วกันนะครับอาจารย์ไก่นะฮะ มียอดวิวนะครับอยู่ที่132วิวนะครับนี่นะครับโพสต์ที่2มีอยู่132วิวนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับมา copy link นะครับผมนำมาวางที่ช่องลิงก์นะฮะมาช่องจำนวนนะครับเพื่อนๆก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 แล้วกันนะครับผมให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆเลยก็คือ 1,000 วิวนั่นเองนะฮะเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับยอดวิวถูกมากๆเลยนะครับเนี่ย แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆนะครับอยากจะเช็คสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผมโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับกดมาที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็ถ้าหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หรือจะเป็นปัญหาอื่นๆในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งกันได้เลยนะครับผมก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆนะครับมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่ 2 มาใส่เลขออเดอร์ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหานะครับเพื่อนๆก็สามารถ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach file ตรงนี้นะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ3%นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับที่เราเพิ่มไปนะครับก็จะเป็นโพสต์นี้ครับที่โพสต์ที่ 2 มียอดวิวอยู่ที่ 132 วิวนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,232 นะครับจาก 100 กว่าๆนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับผมแต่ก็จะมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์ก็ชอบแถมให้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเป็น 2,131 นะครับโอ้แถมขึ้นมาอีกนะเนี่ยเพื่อนๆเรากดไปกันแค่ 1,000 วิวเองนะครับ โอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยเป็นเว็บไซต์ที่ใจดีแล้วก็ใจป้ำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องเข้ามาใช้แล้วนะฮะเนี่ย แต่ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ